ผมนายวิทยวัฒน์ ติชาวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต สิบห้า ตัวแทนพี่น้องคันนายาวบึงกลุ่มเฉพาะแขวงคลองกลุ่มจากพรรคประชาชนครับ วันนี้ครับท่านประธานผมขอมีส่วนร่วมแปรญัตติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรา เจ็ด ในส่วนของค่าใช้จ่ายฝึกอบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์ ค่าจ้างเหมาบริการและงบรายจ่ายอื่นๆของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสำนักนายกรัฐมนตรีครับ และสำหรับในการอภิปรายในครั้งนี้ครับผมขอตั้งคำถามแรกครับทำไมเราต้องมีกรมน แต่ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตเริ่มจากประวัติคร่าวๆของหน่วยงานนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่เข้าใจถึงหน้าที่และบทบาทโดยสังเขปของหน่วยงานดังกล่าว หน่วยงานกรมนนั้นเป็นส่วนราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรมีหน้าที่รับผิดชอบอำนวยการและธุรการของกรมนดังภาพครับ และเนื่องจากผมได้รับโอกาสในการนั่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในคณะอนุกรรมาธิการฝึกอบรมสัมมนาที่เพิ่งจบไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับผมจึงขออนุญาตยกตัวอย่างโครงการที่ซ้ำซ้อนและมีความเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของการดูแลของหน่วยงานกรมนให้ทุกท่านร่วมพิจารณาและตั้งข้อสังเกตกันครับ โดยเริ่มจากโครงการแรกจ้างรับเหมาปฏิบัติงาน call center หมายเลขหนึ่งสามเจ็ดสี่เป็นโครงการที่พวกท่านเข้ามาชี้แจงและพวกเรานั่งเถียงกันเกินชั่วโมงครับ ที่ท่านแจ้งว่าไม่ให้ตัดงบประมาณที่ขอมาและถ้าเราตัดท่านจะขออุทธรณ์แต่ผมทราบดีครับว่าท่านไม่ได้ยื่นอุทธรณ์แต่อย่านำกลับมานะครับ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านทำเรื่องของงบประมาณมาเท่ากันอยู่ที่ปีละ สามจุดหก ล้านบาทโดยให้เหตุผลว่าเพื่อเพิ่มศักยภาพของกรมนให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มขีดความสามารถในการรับแจ้งเหตุความมั่นคงและเป็นจุดประสานเหตุฉุกเฉินกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ผมพูดตามตรงเลยครับว่าผมมั่นใจครับว่าไม่มีประชาชนคนไหนหรือเป็นประชาชนส่วนน้อยครับที่รู้จักหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดสี่คำถามคือในเมื่อเรามีหน่วยงานที่รับเรื่องและประสานงานเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วซึ่งก็ทำได้ดีตัวอย่างเช่นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งสำหรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายและเบอร์หนึ่งห้าห้าห้าของกรุงเทพมหานคร ดังนั้นทำไมท่านถึงยังจะคงยืนยันรับงบประมาณดังกล่าวที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆครับ ยังไม่พอครับท่านยังแจ้งพวกเราอย่างภาคภูมิใจอีกว่าโครงการนี้มีประโยชน์อย่างมากแถมมีผู้ใช้บริการถึง สามถึงสี่ คนต่อวัน ต่อมาครับท่านประธานผมขอใช้ที่ประชุมแห่งนี้ช่วยท่านประชาสัมพันธ์ผลงานต่างๆของผู้ท่านครับโดยเหตุการณ์แรกครับท่านมีการจัดเจ้าที่กรมนให้บูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องร้านค้าวางสิ่งของกีดขวางทางจราจร เหตุการณ์ถัดมาครับท่านจัดเจ้าหน้าที่กรมนบูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องวินรถจักรยานยนต์รับจ้างส่งเสียงดัง แฮชแท็กกรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส แต่แล้วผมก็ไม่มั่นใจครับว่าท่านสามารถเป็นที่พึ่งในทุกโอกาสได้จริง ๆ หรือไม่ เพราะในเดือนที่ผ่านมาครับ ผมได้โทรไปสายตรงของท่านนะครับ หนึ่งสามเจ็ดสี่ และแจ้งให้ท่านมาช่วยลอกท่อในกทมเขต สิบห้า ครับ แต่ท่านแจ้งว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่านครับ ก็เลยงงๆครับว่าสรุปแล้วอะไรคือหน้าที่ของท่านครับ ผมขอตั้งอีกคำถามหนึ่งครับว่าจากตัวอย่างที่ผมได้หยิบยกขึ้นมา เหตุใดเราจึงต้องมีกรมนมาช่วยอำนวยความสะดวกลงพื้นที่เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยงานครับ หรือเป็นเพียงแต่ใช้ความมั่นคงในการมาของบประมาณในแต่ละปีเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขต เจ้าหน้าที่เทศกิจ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงหน่วยงานเดียว ก็มีอำนาจหน้าที่และสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อยู่แล้ว ตัวอย่างถัดมาครับ โครงการด้านแผนยุทธศาสตร์ ท่านทำงานทำการของงบประมาณมาทั้งสิ้น หกสิบ กว่าล้านบาท โดยผมจะทำการยกตัวอย่างบางโครงการภายใต้โครงการดังกล่าวให้ทุกคนได้เห็นนักภาพนะครับ โครงการแรกครับ โครงการพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แค่ฟังจากชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับท่านประธานว่าเจ้าภาพน่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์ รวมทั้งสองโครงการนี้ตามภาพนะครับ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดจุดเก้า ล้านบาท อีกโครงการหนึ่งครับ งานรักษาความมั่นคงด้านพลังงานและอาหาร แจ้งเป้าหมายไว้ว่าเพื่ออนุรักษ์พันธุกรรมพืชและมั่นคงทางด้านอาหาร ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่ ล้านกว่าบาท ถัดมาครับยังมีอีกหลายโครงการ เช่น การแก้ไขปัญหาละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของงบประมาณมา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทครับท่านประธาน อันนี้ทุกคนฟังและเอ๊ะไหมครับ เอ๊ะแน่นอนครับ เพราะนี่คือหน้าที่เดียวกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาของกระทรวงพาณิชย์ครับ ต่อมาครับ การป้องกันสาธารณภัยของงบประมาณ ห้าจุดสอง ล้านบาท ซึ่งซ้ำกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภและมีโครงการที่ท่านตั้งชื่อโครงการของงบประมาณมาอีกหลายโครงการที่ไม่มีละเอียดที่ไม่มีรายละเอียดนะครับ เช่น โครงการพัฒนาระบบการเตรียมความพร้อมแห่งชาติท่านขอมา สิบเอ็ด กว่าล้าน และโครงการพัฒนาองค์ความรู้ความมั่นคงจำนวน สี่ ล้านกว่าบาท ผมขอตั้งข้อสังเกตอีกครับว่าผลสัมฤทธิ์และผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจริงๆนั้นคืออะไร เพราะท่านกำหนดไว้ค่อนข้างกว้าง และตัวชี้วัดผลได้ยากส่วนรายละเอียดก็ซ้ำๆกันไปหมดครับ ผมจึงขอเตือนความทรงจำทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมากรมนนั้นใช้งบประมาณไปแล้วกว่าแสนล้านบาท เพียงแค่ท่านตั้งชื่อโครงการอะไรก็ได้ แล้วพ่วงคำว่าความมั่นคง ท่านก็สามารถทำเรื่องของงบประมาณได้
น้อ
แล้วประชาชนคนไทยรู้สึกมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้นตามพันธกิจของท่านหรือไม่
ง
หรือจริงๆแล้วมีไว้เพื่อสร้างความมั่นคง มั่นคั่งให้กองทัพกันแน่ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมากรมนถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับภารกิจที่ซ้ำซ้อน หน่วยงานฝ่ายพลเรือนทั้งระดับประเทศและระดับภูมิภาค และลึกลงไปในระดับจังหวัดจนนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ทำให้เกิดภาวะรัฐซ้อนรัฐหรือ Deep State จากคำถามที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ตั้งต้นครับทำไมเราถึงมีกรมน ผมขอเปลี่ยนใหม่ครับว่าเรามีกอมนไว้ทำไม ท่านไม่จำเป็นจะต้องพิทักษ์ทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งต้นไม้และทรัพยากรธรรมชาติครับ ปล่อยให้หน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญด้านดังกล่าวจะดีกว่าหรือไม่ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในวันที่ท่านมาชี้แจงในห้องอนุกรรมาธิการครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากครับท่านประธาน ทางอนุกรรมาธิการได้มีการถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โครงการครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าเรามีผู้ชี้แจงแทบไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ เสมือนเป็นศูนย์รวมเจ้าของโปรเจกต์ยังไงก็ไม่รู้ครับท่านประธาน ในส่วนของค่าใช้จ่ายฝึกอบรมสัมมนานะครับ พวกเรานั่งรอท่านตัดงบประมาณจึงตัดได้หนึ่งร้อยห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาท แต่ในความรู้สึกของผมครับ ยอดดังกล่าวยังคงน้อยไปครับ ส่วนในการอภิปรายของผมในครั้งนี้ครับ ยังคงยืนยันว่าหน่วยงานกรมนนั้นใช้งบประมาณมากเกินไป และมีหลายโครงการที่ซ้ำซ้อนรวมถึงไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างเท่าที่ควร ผมจึงขอยืนยันและขอปรับลดงบประมาณของหน่วยงานกรมนลง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ